อ้าวเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไม่มีกล่องเสียงแล้วนี่
จอดรถได้จับไอ้นั่นไอ้นี่ใส่ไม่ถามเราสักคำ โอ้ยขับรถเถอะจานให้คนอื่นเขาถ่ายเถอะ
จานผมเสียวด้วยจาน
โอ้
มือโปรแล้ว
โปนี่ไม่ถามผมเลยเนาะ
จ้างเอกชนมากี่หมื่นนะ
ไม่รู้เลย ลงแพทย์สุรินทร์เนี่ย
ไฟสวยว่ะ จิ้วจิ้วจิ้วเท่ดีว่ะ
เปลี่ยนเสียงจัดไป เสียงไป
เฮ้ยจัดสเต็ปแบบรัวๆเลย
ฮะ
จัดแบบเร็วๆเลย
ยิง
รถติดยังใช้รัวมึงรู้จักหลักการแล้วใช้เสียงไซเรน
จ้า